ก็เดาแบบง่ายๆไหมก็บาเยิร์นครับ
ฤดูกาล 2001-2002 ครับ
ดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์
2002-2003 ครับ
ก็ต้องบาเยิร์นแล้วไหม
ไบเอิร์น
บาเยิร์นครับ
2003-2004 ครับ
เวเดอร์เบรเมนครับ
อืม
2004-2005 ครับ
บาเยิร์นครับ <laughs>
2005-2006 ครับ
บาเยิร์นครับ
เชื่อแล้วว่าชนะเยอะจริง
2006-2007 ครับ รถหรู
สุดการ์ด
โอ้ยก็จะตอบโวบวก
2007-2008
บาเยิร์นครับ
2008-2009
ผมเดาบาเยิร์นอย่างเดียวเพราะว่าผมบาเยิร์นอย่างเดียว <laughs> เอาไม่ใช่เหรอโวฟบวกครับ
2009-2010
ดอร์ทมุนด์ไหมเอาไหม
อ่ะดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์นะ
ดอร์ทมุนด์ครับ บาเยิร์นครับ
2010-2011 ครับ
ชนะเยอะจริง
<laughs> ดอร์ทมุนด์ครับ
2011-12 ครับ
ดอร์ทมุนด์ไหมเป็นนั้นครอปนะเป็นนั้นครอปอยู่ปะ
อืมอืมอืมดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์
ดอร์ทมุนด์ครับ
2012-13 ครับ
ต้องบาเยิร์นครับวันนี้
คือจำได้เลย
ไม่ไปนี้สำคัญ
2013-2014 ครับ
ก็ต้องบาเยิร์นเลยครับอันนี้ยาวๆยาวถึงปี
ยาวถึงปีไหนครับ
ถึง22 23เพราะว่ามันมี 10 in a row ด้วยตอนนั้น
เก่งจัง
แล้วก็ 2023-24 ครับ
เสียแชมป์ให้ใครนะ
เอาทีมล่าสุดอะ
ทีมใครนะ
ล่าสุดใช่
โอ้อะ
อ๋อลืมได้ไง เลเวอร์คูเซ่นครับ
แล้วปีนี้ล่ะครับใครจะเป็นแชมป์
ปีนี้เหรอก็ต้องเป็นบาเยิร์นครับผม
ต้องเป็นดอร์ทมุนด์เท่านั้นค่ะ
<laughs>